ผมก็จะ มาเล่น Clash of Clans นะฮะหรือว่า Clash of Clans ครับผู้ชนะ ผมก็จะไปบุก เมืองที่เงินเยอะๆนะนี่ นะ ด้วยไอ้โกบิลเนี่ยโกบิน นะครับ นี่ ก็ไปกันเลยนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นแสงนะ นี่ก็ จะ เป็นเมืองเล็กๆของผมเองนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ไป attack กันนะ อย่างเช่นเมืองนี้ โอ้โห ตังเยอะ ไม่ใช่ ไปต่อ นะครับ นี่เมืองนี้ล่ะ โอ้ตังไม่เยอะเลย ไม่เอาแต่พวกหนากระแพงหนาๆแต่ตังไม่เยอะนี่ ผมจะไปบุกนะ ครับ อย่างเช่นนี้ตั้งอยู่ข้างนอกแต่ก็ไม่ค่อยเยอะ ผมก็จะไม่บุก เปียงไอ้กบิวนะกบิน นี่พอใช้ได้นะ ตัวถ้าเราบุกไป ก็ แบบนี้นะ อย่างเงี้ย เก็บมัน โอ้ยมันปรับก็ให้นะ เนี่ยผมก็จะบุกไหมไม่บุกเนี่ยตังเยอะแต่ว่าอยู่ด้านในหมดเลยลืมเอาไอ้ wall breaker มานะคือไอ้ที่ ทำลายกำแพงน่ะที่มันระเบิดใส่กำแพงมา เมืองนี้ล่ะตังไม่ค่อยเยอะแต่เมืองไม่โคตรหนาไม่บุกนะ เมืองนี้ ผมก็จะเอาเข้าไปสักตัวนะคะเมืองสำหรับเมืองนี้แต่ไม่ได้ดีกว่า เอาเมืองที่ดีๆเลยดีกว่า นานนิดนึงเมืองนี้ล่ะ โอ้โหมันใช้สักหนาแต่ว่าเงินไม่ตังไม่ค่อยมีสักเหรียญเลย โอ้โห มีแต่พวกกากๆนะฮะมันไม่กากหรอกมันไม่รู้จะประหยัด นี่พอใช้ได้อยู่ บุกเลยนะผมจะบุกเข้าไป เนี่ย เนี่ย นะผมเก็บได้หมดเลย นะ เนี่ยบุกไปเลย เอาเข้าไปอีก เห็นไหมง่ายติดเดียวนะแบบนี้ สวยเละเลยนะ นะง่ายนิดเดียว นี่บุกเข้าไปหมดเลย นะ ไม่จะได้เยอะก็ไม่เป็นไรนะ บุม โอเคแค่นี้แหละ นะได้ตังค์เยอะพอสมควรนะ นะ กลับบ้านดิมีอะไร มาแล้ว ฉันคิดว่าตังค์ได้เยอะมากนะอุ้ย ก็ ก่อน โอเคนะก็เนี่ย ก็สำหรับ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ แต่ ก่อนลากันเนี่ยไปแต่ตัวไม่ได้นะมันต้อง เอาโกบินไว้ก่อนนะฮะ แป๊บดีโกบินไม่ได้ เราให้โกบินเขาหนึ่ง มีอยู่10ตัวนะฮะแต่เราจะเอา breaker wall breaker ไป5ตัวเป็น10ตัวพอดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ